โย่สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีก ก่อนที่จะชมกันช่วยกดไลค์กด subscribe กันด้วย จะแชร์ก็ได้ไม่ว่ากัน ตอนนี้เป็นขี้หูแฉะ อันนี้เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมนะครับ ก็จะเป็นข้างนี้ไม่เท่าไหร่ครับ ข้างนี้เป็นขี้หูแฉะแบบนี้ แต่งานจะหนักจริงๆคือข้างขวานู่น ข้างนี้ไม่ใช่มีอะไร แต่ทั้งสองข้างมีเหมือนกันอยู่สิ่งหนึ่งก็คือ หูด้านในบาง อืม นี่แสดงว่ายาที่ละลายไขมันเส้นเลือดทำงานดีมากเลยนะครับ อืม อ่าตอนนี้เราก็ จะ แคะ อ๋อ จากอันใหญ่ก็เป็นอันเล็ก เห็นไหมออกมาแล้ว เราใช้วิธีแซะแล้วก็งัดเอานะครับ แล้วก็จะไม่มีอาการบาดเจ็บ หรือว่าอักเสบของผนังหูนะครับ ผนังในรูหูก็จะนิ่มๆเลย แซะแล้วเราก็งัด ก็เอาวางแนบไปกับผนังรูหู อ่า บางคน ทำไม่ได้ก็ ให้ ปรับไอ้ส่วนโค้งส่วนงอเนี่ย คือทำไปบ่อยๆก็จะเข้าใจว่าไอ้ส่วนโค้งส่วนงอของหูแต่ละคน แล้วก็ ปรับเครื่องมือเนี่ยให้โค้งงอเนี่ย มันจะช่วยในการที่ จะทำให้แคะสะดวกและคล่องขึ้น ส่วนผมนี่ผมก็จะปรับเครื่องมือให้ มากกว่าชาวบ้านเขานิดหน่อย เพราะว่าผมต้องมาถ่ายวิดีโอ โอ้ ข้างนี้ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปเนี่ย เยอะแฮะ ตอนแรกก็ดูเหมือนไม่เยอะเนอะก็มีนิดเดียว ทำไปทำมาไม่ใช่นิดเดียวเนี่ย ออกมาทีคละยอกขยอกออกมาเนี่ยตอนนี้เต็มไปเกือบครึ่งแผ่น เทชชู่แล้ว ตอนนี้เราก็จะล้าง บอกก่อนนะก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่ชอบปั่นสำลีดูช่วงปั่นสำลีนี่ เราจะปั่นสำลีไม่นานนะครับ เพราะว่าหูข้างในบางเดี๋ยวมันจะอักเสบ นั้นก็เราก็จะปั่นแค่พออ่ามันสะอาดแล้วก็จบ แต่เราก็จะทำสำลีเล็กๆละกัน เพราะว่าจะลด การเสียดสีของผนังหูได้ แล้วเราก็เริ่มแล้ว แสงแสงแสง โอ้แม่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  ใช่ไหม แม่ อ่า เห็นกันไหมเห็นกันไหม ลดไฟลงหน่อยจะได้เห็นแก้วหู เราก็จะเริ่มครั้งที่สองของสำลี โอ้เราต้องปิดก่อนนะเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บ โย่เราก็กลับมาต่อนะครับ อ่าเพราะว่า เพื่อนรุ่นพี่มีธุระสำคัญจริงๆตอนนี้เราก็ทำให้ดูว่าด้านใน แค่หูเป็นยังไงอ้ามีมีเศษติดออกมาไหม อ้าออกมาครับนิดนึง อ้าวไปไหนอะ เออออกมาละ ตอนนี้เราก็จะปั่นอีกนิดนึงแล้วนะ ปั่นครั้งนี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกันแล้วเราจะไปลุ้นขี้หู ว่าข้างนู้นจะแคะยากแคะง่ายขนาดไหน เพราะว่าทางนู้นเนี่ยชอบใกล้แก้วหูมากแล้วก็เหนียวแน่น ครั้งนี้ไม่รู้จะเป็นไงป่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกัน แช่แด ไปไปไป โย่ผมสำรวจข้างนี้แล้วนะครับงาข้างนี้ ก็จะเป็นงานยากหรือที่ชอบผมชอบเรียกว่างานงอกอะครับเพราะว่า ตัวรุ่นพี่ผมเองเยตีแกเอานิ้วแคะเล่นเองไปก่อนแล้วท่านั้น ขี้หูเลยขาดตอนเพราะว่าแกคัน ทั้งเล็บทั้งนิ้วอะครับ ตอนนี้ เราก็จะใช้วิธีอืม ไอ้ตรงขอบขอบไว้ข้างนอกเนี่ยไม่ยากอะครับ ที่จะไปยากจริงๆก็คืออ่าด้านใน ตรงนี้เป็นแผ่นบางๆนั่นสิทำไมมันถึงออกมานิดเดียวเองก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็ทำไปบางๆนะครับ อันนี้ เอาตัวนี้ดีกว่า อืม โอเค งัดไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะขยับขึ้นดีกว่าไม่ถนัดวางมือไม่ได้ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึงโอเคโอเค อ่าตอนนี้ เห็นถนัดหน่อยครับ วางมือง่าย เอียงตัวนิดหนึ่งโอเค เที่ยวนี้กลับไม่ได้เป็นขี้หูอย่างที่ผมคิดแต่ว่า ไอ้ตัวที่จะทำให้ ลูกค้ามีปัญหานี่กลับอยู่ในขอบแก้วหูเนี่ย เดี๋ยวผมเอาตรงขอบแก้วหูออกก่อนดีกว่าไอ้ข้างนอกนี่ง่าย ตรงเนี้ย อ๋อ โอเค อ่าได้ได้ โอเค โอเค อ่าเปิดได้แล้วครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วครับโอ้ยเจ็บนิดนึง ไม่นิดแต่เยอะเลยอ่ะ ก็พลาดไปทิ่มโดนเนื้อโดยตรงทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าทนได้ผมก็ทนได้ ตอนนี้ผมพยายามงัดที่ใกล้ขอบแก้วหูอยู่ อ่า ตอนนี้งัดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะดูว่าจะ ใช้ วิธีคีบออกหรือว่า จะใช้ที่หมุน หมุนก็ไม่รู้จะหมุนได้ป่ะลองหมุนก่อนแล้วกันครับ ถ้าหมุนได้เราก็จะหมุนไปเลย ใช้ซ่อม เพราะว่ามันอันตรายตรงที่ว่ามันใกล้แก้วหูมาก ก็ ขอให้มันทีเดียวจบ ไม่จบอย่างที่ผมคิดแล้วครับ หลุดครับเพราะว่าชิ้นมันไม่ใหญ่ ผมต้องเปลี่ยนเป็นอันเล็กอีกนิดนึง เอ้าอันเล็กไปไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะเครื่องมือมาไม่ครบ อันเล็กหายเดี๋ยวผมไปหาเครื่องมืออันเล็กก่อน เดี๋ยวมา <laughs> อะไรวะจอมยุทธ จอมยุทธกระบี่หายไปไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงอันเล็กผม โอ้ยหนอ มีอย่างนี้ด้วยอ่ะ อืม เฮ้ยจะ อะไรกันตอนนี้เนี่ย ครับผอ.เปิดผอ.มากี่โมงนี่ โอเคโอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน โอ้ จุดไคลแม็กซ์แล้วตอนนี้ผมได้มุมที่จะคีบแล้วนะครับ ก็เรามีอุปสรรคเล็กน้อย ไม่เยอะ นี่ไงโล่งเลยไหมเฮีย จบ มีอยู่แค่นี้ครับที่เป็นปัญหาของเราเที่ยวนี้ไม่เยอะเหมือนเที่ยวก่อนเพราะว่าเพิ่งแคะไปเมื่อ สามสี่ อาทิตย์นี่เองไม่ใช่เลย สองสาม อาทิตย์แต่ไอ้ก้อนเนี้ยที่ทำให้มัน คันตั้งแต่เช้า โอเค จบ เดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นตรงอื่นผมดูแล้วไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ทำการล้างเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้างในจะระบมซะก่อน เพราะว่าตอนเขี่ยใช้ไม้เขี่ยเนี่ยเราพลาดไปสองครั้งนะครับ ไปโดนที่ผนังหูสองครั้ง โอ้ พยาบาลพาลูกชายมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นั่งรอข้างนอกก่อนค่ะพยาบาลขา นี่พยาบาลไม่ได้มาตัดแต่พยาบาลเอาลูกมาตัด โอ้โหแสดงว่าร้านเราในความเสี่ยงสูงมากเลยนะเนี่ยทั้งพยาบาลทั้งหลายอาชีพ ฮ่าตอนนี้กลัวจนขี้ขึ้นหัวเลย ปึ๊บอ่า ใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวเรา จะใช้สำลีปั่นอีกสักสองสามครั้งนะครับเอาแค่ ให้ ที่มันเป็นไขมันละลายออกมาให้หมด อืม คิดว่าไม่น่ามีปัญหาโอ้ โอ้มันเข้าไปไม่ถึงขอบแก้วหูอะครับ ก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องวางมือใหม่วางมือใหม่โอเค ตอนนี้ผมทำสำลียาวขึ้นกว่าเดิมครับเพราะว่าเจตนาที่จะเอา เอา เอา ปลายสำลีให้เข้าไปถึงขอบแก้วหู ดูซิว่าจะได้ไหมผมทำให้มันเล็กลงแล้วก็ ให้มีจุดหมุนได้ทุกที่โอเคเข้าไปถึงแล้วครับ เข้าไปถึงแล้ว เข้าไปถึงแล้วอ่าบิดงอจบแล้ว อืมขออีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเล่นไปที่ แก้วหูโดยตรงเลยตอนนี้ทำเรียวบางเล็กกว่าเดิมนะครับเอาหลุด กำลังจะโชว์การหมุนซะหน่อย ดันไม่เป็นอย่างที่ต้องการเลย เห็นไหมครับเนี่ยเราจะบีบตรงนี้แน่นๆแล้วก็ตรงปลายเนี่ยเราจะทำเรียวเล็กเสี้ยมอย่างนี้เลยครับ แล้วนะฉันจะหมุนแล้วนะ โอเค โอเคโอเค โอเค ตอนนี้ถึงขอบแก้วหูแล้ว เราซับ ความชื้นเลือกไขมันที่ละลายออกมาหมดแล้ว โย่ เดี๋ยวเราจะถ่ายขี้หูรวมให้ดูเสร็จแล้ว ถ่ายขี้หัวรวมไอ้ขี้หูรวมให้ดูนะครับ อืดอ่า มามาตรงนี้อยู่ตรงนี้ เต เดเด เห็นไหมเห็นไหม ใครเห็นบ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลายเป็นว่าครั้งนี้อ่ะข้างซ้ายเยอะกว่าข้างขวาอีก ไปเราเจอกันคลิปหน้าบาย